สวัสดีค่ะ แล้วก็มาถึง EP สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในเรื่องของการเปลี่ยนวีซ่าท่องเที่ยวเป็นวีซ่านักเรียนนะคะสำหรับคนที่มาถึงจุดเนี้ยที่มาอยู่จุดเนี้ยจุดที่กำลังจะเปลี่ยนวีซ่านะคะ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ นี่อยากจะบอกก็คือ คนที่มาถึงจุดนี้ก็คือหนึ่งเรารู้แล้วว่าเราจะเรียนอะไร ยกตัวอย่างบางทีเราก็มีธงในใจว่าเราจะเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษ หรือบางคนอาจจะลง business หรือบางคนอาจจะลง cookery หรือจะอะไรก็แล้วแต่ถ้ามาอยู่จุดนี้แล้วก็คือเรารู้แล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่จุดที่เราสามารถเลือกเมืองที่เราจะอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราตัดสินใจแล้วเอางี้ดีกว่าเราจะอยู่ยาวๆ 1 ปี 2 ปี หรือจะอะไรก็แล้วแต่เป็นคลิปวิดีโอที่เราตัดสินใจหมดแล้ว เราก็มีเงิน statement ในบัญชีที่พร้อมแล้วนะคะ ส่วนขั้นตอนในการยื่นนะคะ ก็อย่างที่เน็ตบอกใน EP ก่อนหน้านี้ก็คือใช้ระยะเวลาในการที่จะยื่นนะคะ ก็คือระยะเวลาไม่เกิน 3 เดือน เราจะยื่นละเอกสารที่เราจะใช้ยื่นมีอะไรบ้างก็จะเป็นพวกเอกสารบัตรประชาชนค่ะสำเนาทะเบียนบ้านใบเปลี่ยนชื่อเป็นนามสกุลถ้ามีนะคะ ก็ พาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ เอกสารทางด้านการเงินก็จะเป็น statement ย้อนหลัง 6 เดือน มีเงินในบัญชีที่สามารถ cover สามารถโชว์ให้เขาดูว่าเราค่ะ มีศักยภาพในการที่เราจะมาอยู่ในประเทศเนี้ยยาวๆได้แล้วนะคะ อาจจะมีเงินในบัญชีที่จะเอาไว้โชว์นะคะ 800,000 ขึ้นไปหรือว่า 1 ล้านขึ้นไป ก็แล้วแต่เงื่อนไข condition ของณเวลานั้นนะคะ แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งค่ะที่เน็ตอยากจะมาแชร์ ก็คือในเรื่องของเอกสารหนังสือรับรองการทำงานนะคะ คือหน้าตาของเอกสารตัวนี้มันจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ มันจะไม่ได้เหมือนกับเอกสารตอนที่เราขอวีซ่าท่องเที่ยวเพื่อที่จะมาเที่ยวประเทศออสเตรเลียนะคะ หน้าตาจะเปลี่ยนไปซึ่งในเอกสารนะคะ ก็อาจจะระบุว่าเราชื่ออะไรทำงานตำแหน่งอะไรแล้วตอนนี้เรามีวัตถุประสงค์ที่จะมาเรียน เราจะเรียนอะไร เราจะเรียนในระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วหลังจากที่เราเรียนจบแล้วเนี่ย เราจะกลับไทยไปทำอะไร เราจะกลับมา up เงินเดือน หรือว่าเราจะกลับมาในการทำงานใน position ที่ดีขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้ ซึ่งเอกสารตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ pattern ตัวอย่างเน็ตเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือให้ ส่งข้อความหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่า inbox มาหาเน็ตก็ได้นะคะ เดี๋ยวเน็ตจะส่งให้หน้าตาเอกสารจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอกสารในด้านของการเรียนตอนที่เราอยู่ไทยนะคะ ว่าเราจบมาจากสถาบันการศึกษาอะไร GPA เท่าไหร่ transcript ต่างๆ หนังสือเอกสารรับรองจากการเรียนจากมหาลัยนั้นๆนะคะ มันจะต้องยื่นเข้าไปพร้อมกับหลักฐานที่เน็ตเพิ่งกล่าวมาทั้งหมดนะคะ อย่าลืมตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดที่เน็ตอยากจะฝากนะคะ ก็มั่นใจว่าหลายๆ คนถ้าเกิดว่าจะมาที่เนี่ยอาจจะต้องทำเรื่องลาออกจากงานประจำที่อยู่ไทยอย่างยกตัวอย่างอย่างของเน็ตนะตอนนั้นเนี่ยมีงานอยู่ 2 งานนะคะ ก็คืองานที่เป็นงานประจำเนี่ยก็ต้องลาออกจากงานประจำใช่ไหมคะ แต่ว่าเนี่ยก็ยังมีงานเสริมที่เนี่ยยังได้ค่า incentive ค่า commission เข้ามาทุกเดือนทุกเดือน แล้วก็เนี่ยก็ยังสามารถขอหนังสือรับรองการทำงานหนังสือรับรองเงินเดือนจากบริษัทนี้ได้นะคะ แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่เน็ตทำก่อนที่เน็ตจะออกมานะคะ ก็คือเน็ตไปทำเรื่องส่งประกันสังคมด้วยตัวเองก็คือให้เขาหักผ่านบัญชีเงินฝากของเน็ตทุกๆเดือนนะคะ คือเน็ตไปทำเองหลังก่อนที่เน็ตจะออกมานะ ซึ่งเน็ตไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการพิจารณาวีซ่านักเรียนของเราหรือเปล่านะคะเน็ตไม่แน่ใจ แต่ว่าสิ่งที่เน็ตทำก็คือเน็ตไปทำเรื่องมาเรียบร้อยแล้ว แล้วประกันสังคมของเน็ตนะคะ ตั้งแต่เน็ตเรียนจบเน็ตมีงานทำมาจนถึงทุกวันเนี้ยมันไม่เคยขาดเลย เน็ตไม่เคยให้ประกันสังคมของเน็ตขาดเลย เพราะเน็ตถือว่ามันเป็นเงินไม่ได้เยอะอะมันถือว่ามันเป็นเงินออมของเรา แล้วเราไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเจ็บป่วยไม่สบายที่ต่างประเทศ แล้วก็โรคที่เราเป็นมันไม่ได้เข้าเงื่อนไขในเรื่องของการดูแลรักษาหรือว่าค่าพยาบาลมันไม่ support เราเนี่ยเราก็ยังสามารถกลับไทยไปใช้บริการประกันสังคมของรัฐบาลของไทยเราได้เน็ตคิดแบบนี้ แล้วเน็ตก็คิดว่ามันอาจจะมีส่วนในเรื่องของการพิจารณาวีซ่าหรือเปล่า แต่สิ่งที่เน็ตอยากจะบอกก็คือ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำวิธีเดียวกับเน็ตนะคะ ก็คือทำเลยนะคะ ไปทำเรื่องตอนนั้นก็ไปทำเรื่องที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ให้เขาหักผ่านบัญชีอัตโนมัติเลยค่ะ ถ้าจำไม่ผิดก็รู้สึกว่าจะอยู่ที่เดือนละประมาณ 450 นะถ้าเน็ตจำไม่ผิดนะ ก็คือหักอัตโนมัติไปเลยมันเหมือนเป็นการออมเงินไปในตัวด้วยนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่เน็ตอยากจะฝากไว้ค่ะนี่ก็หวังว่าคลิปวิดีโอคลิปของเน็ตอันนี้นะคะ จะมีประโยชน์สำหรับคนที่มี plan จะมาออสเตรเลียนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย